รีวิวรีวิว
พี่เขาจะตัดจากตรงไหนอ่ะ
ตัดตรงกลางเนี่ย
เอาเหรอท้ายรถคอนเทนเนอร์เหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยโอ้พ่วงรวมมาอีกพ่วงรวมมาอีกแล้วตี
นะ
พ่วงรวมมาอีกแล้วตี
ใช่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 
โอ้
เป็นไงแน่นอนไหม
เดี๋ยวค่อยว่าเอาไปดูข้างหน้าก่อน
ค่อยว่ากันเนาะ
<laughs> ดูอยู่
ทุกวันนี้ตัดตรงกลางเด็
มันก่อนเนี่ยรถมาสับเปลี่ยนอยู่นี่อ่ะ แต่ผมไม่ได้ออกมาดูนะ
ครับพอเรากำลังไปตัดครับ
ภารกิจสับเปลี่ยนนะครับ เอารถพ่วงบทคถังเปล่ากลับไปนะครับแต่กระดับแรกเขาจะตัดรถจากคอนเทนเนอร์ตรงนี้ก่อนนะ
โจถอยหลังขอเลยครับผม เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยครับมาเยี่ยม มีแล้วครับมีแล้วมาเผื่อแล้ว ไปครับไป
เดี๋ยวจะตัดคอนเทนเนอร์5คันแรกนะครับตอนหน้าจะ
เพราะว่ามันจะติดไฟหมด
ไปรับรถพ่วง
หรือว่าติดหัวรถจักร
โอ้
ทำไมไม่เอาหัวรถจักร
โหมันเดือมันเดือ มันเดือไง
ตอนนี้ตัดรถคอนเทนเนอร์ไปข้างหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดทางเดินให้เดินข้ามทางนี้ไปส่วน ทีนี้ก็จะทำการ รับรถพ่วงบทค248004พี่ระวังเหยียบสิ่งปฏิกูลแถวนี้ <laughs> เพราะว่า
เอาเมื่อกี้วิ่งมาจากหลังเหรอ เอาแล้วทำไมบอกที่เกตที่เกตแล้วบอกที่เกตทำไมเมื่อกี้
อ๋อมันจะโยนแหวนยางให้
แหวนยาง
แหวนยางให้ยังไม่มีเนี่ย
แหวนนั่นมันไปออก
รถคันนี้ก็จะเป็นรถ บรรทุกน้ำมันข้นนะครับแต่ว่ารถถังเปล่าแล้วนะครับ ต้องไปรอรับน้ำมันรอบหน้าแต่เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องห้ามล้อนะครับพวกล้อหลวมนะครับก็เลยต้องตัดรถไว้ที่นี่นะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา วันอังคารที่21นะครับ
ตัวนี้มีไหม หายตัวหนึ่งใช่ไหม
รู้สึกว่าน่าจะเป็นคลิปชุดที่2นะครับที่ผมที่ทำแบบนี้นะฮะเพราะว่าคราวที่แล้วจากกรณีเคสบสส30นะครับ ก็ส่งเข้าอุบลนะฮะดีเซล GK ด้วยจำได้อยู่ ตอนนี้รถคอนเทนเนอร์5คันนะครับเดี๋ยวกำลังถอยมานะครับ
เดี๋ยวจะไปดูนะ
ครับดูผู้โดยสาร
แหวนลูกยางตัวท้ายก็มีอยู่เนี่ย
มีไหม
มี ไอตัวสีดำๆใช่ไหม
ครับ
ก็มีอยู่นี่
เดี๋ยวไปดู ที่แล้วห้ามล้อ ครับ ตัวดำที่อยู่ มี
มี
แล้วห้ามล้อมันวิ่งไปแล้วก็ไปส่ง โอเคก็อยู่ นี่ เดี๋ยวไม่มีก็ได้
มา3 คัน 3 คัน 3 คัน 2 คัน 2 คัน 2รถมาประมาณ8 เมตรหยุดก่อนเด้อตรงนี้เปิดไม่ได้ เมตรหยุดนะ5 เมตร 5 เมตร
มันเบรกเลสอ่ะ4 เมตรมันเบรกเลส
ตะครบยังไม่ผ่านนะครับขออภัยด้วยนะครับ ตะขบมาอีกรอบนะครับ ตะขบยังไม่ผ่านนะครับ โอ้ไหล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 แล้วครับโอ้ยยังไม่ผ่านนะฮะ ตอนนี้รถมันไหลแล้วครับ ยังไม่ผ่านนะรอขออนุญาตแก้ไขก่อนฮะ
หาหินรองข้างหลังดิ หาหินรองข้างหลังรองบนรางใหญ่ เฮ้ยหินก้อนเล็กๆจะไปหินอะไรใหญ่แล้ว นี่หินบนนี้หรอ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องแล้ว
จะวุ่นวายนี่ก็3 ครั้งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ3 จังหวะเลยนะครับ ตอนนี้ไหลแล้วครับไหลเดินหน้าไป แล้วไปสับเปลี่ยนดอทด้านหลังต่อเลยนะครับ จากความพยายามนะครับ ทั้งหมด 3 ครั้งก็เป็นผลสำเร็จแล้วนะครับทำการ ต่อขบวนไอ้ต่อกับริ้วนะครับบตค245004นะครับ รู้สึกว่าจะมีของฝากอยู่ด้านหลังด้วยนะครับขบวน542วันนี้ รู้สึกจะมีของฝากอยู่ด้านหลังครับถ้าสังเกตดีๆ จะเป็นสิ่งใดนั้นรอดูชมท้ายรายการนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนท้ายคลิปนะครับ ดูให้จบนะครับวันนี้ เพราะว่ามีของฝากอยู่ท้ายครับ ต้องบอกให้ทางประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาต้องรีบข้ามมันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีการ ต่อขบวนในจุดนี้นะครับ โอเค ถึงปลายละ
มาข้างนั้นแหละได้หน่อยกันเลย มาเข้ามา10 คัน10 คัน
รีบข้ามนะครับรีบข้าม รีบข้ามนะครับรีบข้ามเดี๋ยวมีการสับเปลี่ยนต่อขบวนนะครับ
มีคนวิ่งข้ามอยู่ตรงประตู มา7 คันครับ7 คัน มาอีก6 คัน6 คัน เด็กน้อยเสื้อแดง มา4 คัน เดี๋ยวขับรถมาแล้ว
พี่ปัดนกหวีดหน่อยพี่ปัดนกหวีดหน่อย บอกรอพอปัดนกหวีดหน่อย
ไม่นานครับต่อไป
อย่าเพิ่งข้ามมานะครับอย่าเพิ่งข้ามมาตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทำการสับเปลี่ยนรถสินค้าอยู่นะครับ อย่าเพิ่งข้ามไปข้ามมานะครับขณะนี้ทางสถานีกำลังทำการสับเปลี่ยนรถสินค้านะครับ อย่าเพิ่งข้ามไปข้ามมานะครับ มาแล้วครับ รอบนี้จะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ มาดูกันการต่อตะขอแล้วครับ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบห้ามล้อก่อนนะครับก่อนที่จะทำขบวนออกแล้วก็จะทำการ ทำลมอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณ5นาทีนะครับอีกประมาณ5นาทีครับ เดี๋ยวผู้ที่สัญจรต้องรอก่อนนะอีกประมาณ5นาทีครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะออกอีกประมาณสัก5นาทีครับ
ปีนข้ามได้ครับปีน
อะไรนะ
เดี๋ยวยายรอแป๊บนึงครับผม
อ๋อ
ครับ ครับผม
มาดูกว้างๆสักหน่อยครับก่อนที่จะไปครับเห็นอะไรไหมครับ โอเคครับตอนนี้ทางควรออกแล้วครับตอนนี้ โอเคครับออกแล้วนะครับ542ออกแล้วครับ เดี๋ยวทดลองหยุดนะครับ น่าจะทดลองหยุดนะครับทดลองหยุด อ๋อ ให้เวลาขึ้นก่อนนะ ใช้เวลาสับเปลี่ยน15 นาทีนะครับแล้วก็ออกแล้วนะครับ เห็นอะไรไหมครับ นั่นไง QSY แน่ลงมาจากไหนไม่ทราบครับ5236ครับ ไปแล้วครับ5236ลงจากไหนไม่ทราบ โอ้โหจบภารกิจสำเร็จร้อยครับสำหรับขบวนรถน้ำมัน542นะครับแต่ว่า ยำรวมกับรถคอนเทนเนอร์มาด้วยครับของเลี้ยว552ครับ ทำการสับเปลี่ยนนำรถพ่วงกลับนะครับรถถังเปล่าของขบวน542เที่ยวที่แล้วนะครับ แล้วก็มีรถจากท้ายด้วยนะครับ QSY 5236ของขบวน23เมื่อเช้านี้นะครับ เครื่องยนต์ดับบ่อยน่าจะส่งซ่อมนะครับ